วันนี้พบกันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับสำหรับอู่ เอช เอ็น อาร์ Part and Service โดยช่างอาร์ต วันนี้จะพามาชม การแปลงโฉมหน้าของรถกระบะ โตโยต้า Revo ตัวนี้เป็นรถรุ่น เอ สอง ปี สองพันสิบหก รุ่น E เป็นตัวรองท็อปนะครับ สีบรอนซ์เงินตัวเตี้ย นะครับ มาดูกันว่าแปลงโฉมทำศัลยกรรมแล้วหล่อเหลาแค่ไหนนะครับ นี่เป็นหน้าปีปัจจุบันเลย เท่ากับได้รถใหม่มา ห้า ปีเต็ม ห้า ปีเต็มๆ โดยการแปลงหน้าชุดหนึ่งนะครับ รถคันนี้จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โหลดหน้าพอดีซุ้ม โหลดหลังพอสวยงามใช้ล้อ อาร์ พี เอฟ วัน สวมยางนิโตะกำลังสวย นะครับ ด้านหลังนี้เราเปลี่ยนไฟ แอล อี ดี เป็นไฟเลขสามด้วยนะครับ ด้านหลังดูเท่านี้เลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือหนึ่งอย่างคือไฟ แอล อี ดี เป็นทรงไฟเลขสามตัวท็อปของ รุ่นปัจจุบันนะครับมาดูด้านหน้ากัน นะครับ ด้านหน้าก็เริ่มจากอันแรกเลย ฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิม พร้อมกับเปลี่ยนไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์รุ่นตัวท็อปของปัจจุบัน มีชุดแปลงสาย ไม่ต้องตัดต่อสายใช้ปลั๊กเสียบได้เลย ปลอดภัย เป็นงานที่สมบูรณ์นะครับ ชุดต่อสาย แปลงไฟหน้าจากไฟธรรมดาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ตัวที่สองคือกระจังหน้า เป็นพื้นดำเงาขอบโครเมียมนะครับ เป็นสองรายการแล้วนะ แล้วตัวที่สามคือกันชน กันชนนี่ก็เป็นกันชนแท้ศูนย์ ทั้งหมดเป็นสินค้าแท้ศูนย์ทั้งหมด แท้ศูนย์โตโยต้ากันชน ตรงรุ่นตัวเตี้ย แล้วก็ไฟตัดหมอก พร้อมเขี้ยวหมูป่า เป็นของแท้ศูนย์หมดนะครับ แต่คันนี้มีไฟตัดหมอกอยู่แล้วใช้สวิตช์เดิม เปลี่ยนเฉพาะโคมไฟกับเขี้ยว ช่องลมด้านหน้าสองชิ้น แท้เบิกศูนย์นะครับ ครบไหม ครบแล้วครับ แล้วก็มีตัวนี้ใส่สวิตช์ ไฟปรับระดับด้วยด้านในนะครับ สวิตช์ไฟปรับระดับเดี๋ยวดูด้านใน นะครับ ปรับได้ห้าระดับไฟสูงต่ำ สนใจก็สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ เอช เอ็น อาร์ Part and Service ติดต่อเบอร์โทรช่างอาร์ตได้โดยตรง อยากแปลงหน้าหล่อๆ ง่ายๆ จบๆ ที่เดียว ไม่ต้องวิ่งหาอะไร ไม่ต้องตามหาซื้ออะไร ให้เปลืองค่าน้ำมัน โทรมาที่นี่มาพูดมาคุยกัน อ่าเอารถมาเทียบสี เสร็จแล้วโทรนัดไม่เกินสัปดาห์ สินค้ามาเปลี่ยนปุ๊บจบปั๊บภายในเวลาไม่เกินสองชั่วโมงหล่อทันที คุยกันได้ครับในโซนภาคตะวันตก โดยเฉพาะราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียง คุยกับช่างอาร์ตได้โดยตรงครับหล่อๆกันไปเลย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สนใจก็ติดตามกันได้นะครับ เอช เอ็น อาร์ Part and Service อย่าลืมเบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิป หรือในข้อความนะครับ บ๊ายบาย